Retreat! Clear the minion wave.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมวิวนะ ตานี้ก็จะเป็นตาที่ผมจะขึ้น Supreme 100 ดาวนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ Supreme 99 ดาวนะ มาดูกันนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ จะเป็นเกมตามหรือเกมนำก็ดูผมเล่นไปแล้วกัน
刃に込められたものは相手の魂に
ตานี้เราชนเลนไปทางด้านของเรียวมานะ
俺はそう信じる。
คือเวลา Allain ชนเรียวมา คือการที่เราเอา spell เดทมานะครับ มันทำให้เราชนเลนเรียวมายากนะ ผมแนะนำให้เอา flicker มานะ แต่ผมเอาเดทมาคือผมไม่ได้ดูแค่เลนผมนะว่าผมจะเกิดเลนผมคนเดียวนะคือผมจะเอาไปช่วยเพื่อนนะ
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、
คือผมสามารถเอาเดทไปปิดสกอร์อ้อยได้นะ
剣を握って死ぬかがね。
แบบ ตัวไหนก็ได้ที่เป็นขาตายนะ แต่ถ้าผมจะเกิดเลนเดียวถ้าทีมผมเล่นไม่ได้มันก็แค่นั้นนะ ผมก็เลยเอาทีมว่าผมก็เลยเอาเดทมานะ แต่ทุกคนที่เล่นเดทไม่เป็นก็อย่าหาทำตามนะ เอา flicker มาน่าจะดีสุดละ
Retreat!
それだけが、
นี่ก็ต้นเกมนะ เราก็หาเงินไปนะ
抗うことだけが、
เป็นไปได้ก็ถ้าเราเกิดต้นเกมอเลนจะเป็นตัวที่โหดมากเลยนะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
ถ้าไม่โดนลุมนะ แบบแต่ถ้าโดนลุมก็แบบ จะเก่งสำหรับพวกที่ไม่มีซีซีนะ แต่ถ้าแบบเจอไอ้พวกที่ลุมแล้วแบบมีซีซีแล้วก็แบบโยกไปโยกมาอย่างนี้ก็อาจจะแพ้นะ
Our middle lane tower is under attack.
守るのは人間なんだ。そんな絶対の善悪
เนี่ยทุกคนเห็นไหมที่อเลนมันแพ้ทางเรียวมะตอนคือแบบ
決められないんだよ、きっと。
คือเรียวมะมันแทงเราแล้วก็หนีแทงแล้วก็หนีนะ คือตัวเราเป็นตัวเทรดนะ เราต้องเข้าไปใกล้มันนะ แต่ มันมี skill ในการถอยนะ เราก็จะเอามันไม่ได้นะ นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งในการที่เราสู้เรียวมะไม่ได้นะ เราต้องตีก่อน
考えることは人間の一番強い力だ。
อันนี้เป็นจังหวะที่ผมโลกนะครับคือ
どんな名言、
เพนเขาแบบ
どんな器用美よりも。
เก็บไปเลนกลางมาใช่ปะคือผมหิวมังกรไง ผมก็มาเก็บมังกรให้เพื่อนนะ แต่ดูเหมือนว่าเหมือนจะเป็นผมนี่เลยโดนเก็บ <laughs>
今だ。刃に込められたものは相手の魂に。俺はそう信じる。
過程こそが重要なんだ。
ผมก็จะไปเก็บ object ช่วยเพื่อนนะ
這いつくばって死ぬか、
ก็จะเป็นเหมือนพวกผมจะได้
剣を握って死ぬか。
Dark นะ คือต้นเกมนะ ถ้าเป็นไปได้เราเอามังกรมันจะได้เปรียบกว่า Dark มากเลยนะ
俺に。
คือ buff มันทั้งแรงเนาะ
An ally has been defeated.
คือถ้าได้ Dark มามันไม่4 นาทีป้อมมันก็อึดอยู่ดีนะ
An ally has been defeated.
คือจังหวะนี้เพนเห มือนจะเอาเรียวมานะ ผมก็จะต้อง combo กับเพนเข้าไปนะ ถือว่าเป็น combo หนึ่งที่สวยเลยนะในเกมนี้
Defeated.
แล้วผมก็เก็บเรียวมามาได้นะก็เพนผมก็เจ็บนะ ก็น่าจะต้องกลับบ้านเลย ผมก็น่าจะ
俺たちもあいつらも
หาเงินต่อนะ
生身の人間なんだ。
ตอนนี้คือกลางทีมน่าจะไปการทันนะผมก็จะกันล่างเอา
そんな絶対の善悪なんてもの、
เมื่อกี้ผมเห็นอ้อยอยู่เลนล่างนะ
人間には決められない。
อยู่บนพุ่มบนใช่ไหม มาแล้วผมต้องหนีในจังหวะนี้
We can turn this around.
อ้อยว่าไงจังหวะนี้ เขาไม่น่ากล้านะเพราะว่าผมอยู่หน้าป้อมนะ
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผมก็เดินมากลางนะมาเคลียร์เลนให้เพื่อนนะ คือตอนนี้เพื่อนผมไปบวกเลนบนกันหมดเลยนะ คือเลนกลางมันจะโล่งนะ ผมก็ต้องมาเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะ
抗うことだけが
แต่ดูเหมือนตอนนี้เพื่อนผมก็เจ็บแล้วก็โดนเจ็บไปเรียบร้อยแล้วนะ
Down.
ผมก็จะไปเคลียร์เลนล่างต่อ คือการที่เราเล่นอาเลนเนี่ย เป็นไปได้นะ เราไม่ต้องไปเติมกลางก็ได้นะ เราเป็นตัวชนเลนนะ เราต้องเอาเลนเราให้ได้นะ
刃に埋められたのが
แบบเราต้องกดเลน
相手の魂に届く。
off ให้ได้นะ การที่อาเลนจะไปเติมเลนกลางบ่อยๆนี่มันยากนะ
俺はそう信じる。
แบบเอาไปเติมกลางแล้วแบบป้อมเราอาจจะแตกได้นะ เพราะตัวเรามัน skill มันสั้นเนาะ มันขาสั้นนะอาเลน
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかがね。
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
俺たち もあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ。
Keep an eye on the tower. Wait for respawn.
An ally has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
抗う。
Your tower has been destroyed.
俺が今ここにいる理由だからだ。
An ally has been defeated.
ดูเหมือนเลนบนจะมีประเด็นนะเนี่ย
人間の一番強い力。
ผมก็จะเดินไปเติมเพื่อนนิดหน่อยนะ
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเร็วมางี้แน่ตายนะ โอ้โหเชดมีแข็ง เฮ้ยทุกคนเร็วมาแข็งแล้วนะ จะพุ่งไปเดทไม่ทันด้วยเนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่าเร็วมาตัวมันเกรียนตรงมันสไลด์เนี่ย แล้วทุกคนสังเกตใน minimap นะ คือการที่ผมมาเติมกลางเติมบนมันทำให้ป้อมผมแตกนะ คือการเล่นเลนเราไม่ต้องมาเติมก็ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนแบบไม่ไหวจริงเราก็มาเติมก็ได้ เราอาจจะต้องแบบเสียสละป้อมอะไรอย่างนี้
刃に込められたものは
We can turn this around.
相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
คือจากที่ทุกคนดูสกอร์นะ คือตานี้เกมผมตามมากเลยนะ คือป้อมผมแหกไป2นะ ป้อมฝั่งมันยังไม่แตกสักอันเลย
俺たちもあいつらも
แล้วก็แบบ
生身の人間なんだ。
แถมผมก็ไม่ได้คิวด้วยนะอ้อยเจออ้อยอีกแล้ว
そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ、きっと。
เฮ้ยอ้อยมาเอ้ยอ้อยมันรู้ได้ไงเฮ้ยผมอยู่ในนี้มันรู้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันพากันไปขโยงเลยผมก็เลยต้องทำใจกดอันติเข้าไปนะ นี่ก็เก็บอ้อยมาแล้วนะผมพยายามเดินออกนะเชี่ยแต่ทิวลีมันเอาสุดอะเชี่ยแล้วผมก็ตาย
死ぬのか。
ไม่เป็นไรนะเราตายเราก็มาเคลียร์เลนหาเงินกันต่อนะ เดี๋ยวผมก็ช่วยเพนเอามังกรนะ
過程こそが重要なんだ。
An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated. Clear the minion wave.
力を貸してくれ。
นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของ off หลายๆตัวนะ คือเกมตามคนเล่น off ก็จะรู้นะ ว่า ก็ off lane เวลาเกมตามมันมีหน้าที่ดันเลนนะ เราก็จะแบบออกมาดันเลนตอนแบบ หนัวไฟแล้วอ้อยจังหวะนี้ว่าไง แล้วผมโดดสตาร์เบิร์สตีมบวกกดเดทนะ นี่ครับการกดเดทมันมีประโยชน์นะ การเอาเดทมานะ แล้วเร็วๆมาแม่งมาเติมมาจังหวะนี้ผมแห้ครับ
Enemy ultimate.
Keep an eye on
An enemy has been defeated.
刃に込められたもの は
An ally has been defeated.
相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
Beware of the brush.
これで決める。
ตอนนี้หน้าที่ของผมก็จะมีอย่างเดียวนะ คือการเคลียร์ wave แล้วก็ไปดันป้อมเขานะ ตอนนี้คืออ้อยเก็บไปทางด้านของ dark นะ คือยังไงตอนนี้อ้อยมันอยู่ล่างนะ ผมก็จะเก็บป้อมบนมานะ
Team has destroyed a tower.
きっと。
On my way.
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
อันนี้เราก็ยืนดักทิวลีนะครับเผื่อทิวลีมันหลงนะ เฮ้ยผมงงไอ้เชี่ยอ้อยว่ะคือมันทำไมมันรู้วะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าอ้อยมันเล่นยังไงนะใครเล่นอ้อยก็บอกก็ได้ก็ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะว่า คืออ้อยมันเปิดแมปได้เลยคือแม่งเช็คภูมิดีจัดเลย แล้วทีมผมโดน
Middle lane
4คนก็ไม่น่าไหว
under attack.
แล้วทีมฝั่งตรงข้ามมันเอาสุดไงมันเก็บฟาร์มผมไปแล้ว แล้วก็มันก็บุกกลางเต็มเลยมีมันม่วงนะ เชี่ยแล้ว carry ผมอยู่บนด้วยน่าโดนปิดแล้วนะ ผมต้องไปเคลียร์กลางนะฮะ ไอ้ carry รอดป่ะนะไอ้ carry เดินบนนะอาจจะรอดนะ
刃に止められ相手の魂。
ผมก็ต้องมาเคลียร์กลางนะนี่แล้วผมโดดตาต้าไง ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วผมคือเนี่ยเห็นทุกคนเห็นไหมคือการกดเดทอ่ะมันสามารถทำจังหวะได้จังหวะหนึ่งนะ เราสามารถเก็บคิวซาต้าได้นะก่อนมันจะบินนะ
Clear the minion wave. Holy Dragon has been defeated.
俺た ちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเอาป้อมสโลว์แล้วไป2ป้อมแล้วนะ คือถ้าเราเสียบาแลกอีกเราจะเสียเปรียบมากเลย เกมเราจะตามมาก หน้าที่ของออฟนี่ฟาร์มไปนะครับแยกกับเพื่อนเล่นนะ
それだけが、抗うこと。
คอยเคลียร์ wave ให้เพื่อนไปเพื่อนก็จะหา fight เล่นเองนะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
ก็ ออฟเป็นตัวละครที่แบบ offlane นะเป็นตัวละครที่1-1เก่งนะสำหรับผมความคิดของผมนะ
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
Come and hide in the brush with me. Clear the minion wave.
過程こそが重要なんだ。
Our base tower is under attack.
はい。剣を握って死ぬかがね。
Clear the minion wave.
นี่นะครับเราเคลียร์เลนอะไรเสร็จเห็น wave เราถ้ามันดันสูงอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนได้นะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
คือเสียดายจังหวะเมื่อกี้นะคือถ้าทีมเราไปเติมทันน่าจะได้อ้อยนะ
そんな絶対の善悪人間には決められないんだよ。
คือทีมผมก็จะออกันผมก็มีหน้าที่ เคลียร์ wave นะแล้วก็หาเงินไปด้วย ตอนนี้ผมก็ต้องเดินกับทีมแล้วนะคือ
それだけが
dark มันเกิดด้วย
抗う。
แล้วตอนนี้ <laughs> sup ผมแตกพี่เรียบร้อยนะผมก็เลยแยกมากันบนนะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
刃に込められたもの。
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นก่อนได้ป่ะผมขอเคลียร์กลางก่อนนะเพื่อนเฮ้ยแล้วพีนเข้าแล้วเนี่ยผมต้องไปโดด carry นะ แล้วผมโดดตาเบอร์ตีมผมกด ดิมิเชอร์ด้วยนะทำให้ผมอึดขึ้นเชื่อผมเก็บไม่ได้ เชื่อผมโคตรเสียดายช็อตนี้ผมเก็บได้แค่ carry ฝั่งมันนะ จังหวะนี้คือก๊อตมันใกล้เกิดแล้วนะผมก็จะมาเคลียร์ wave บนนะให้แบบ ให้ creep เรามันสูงนะ คือถ้า creep ฝั่งตรงข้ามสูงแล้วเราไปรวมเอา dark มันจะเสียเปรียบนะเรามีเสี่ยงโดนหลอยป้อมได้นะถ้าพีผมเก็บ carry ไม่ได้แล้วทีมผม ไม่นะฟาร์มผมตาย จังหวะนี้ว่าไงเชี่ยอ้อยมันเกือบตายหลายรอบแล้วอะแล้วมันก็ไม่ตายสักที
俺たちの
เชี่ยผมโดนไม่ทันนะ
生身の人間
ตอนนี้ก็เคลียร์ wave ไปนะรอเพนเกิดอาจจะทันอยู่
絶対の善悪
นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมก็จะไปดันบน
決められないんだよ、
รัวๆเลยนะ
きっと。
ให้เพื่อนเล่นง่าย ผมก็จะบอกให้ sup ไปโซนก๊อตนะ คือถ้า sup ไม่ไปโซนคือทีมมันยังไงมันก็เอาได้นะแทบ 100%เลย
刃に込められ相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
ตอนนี้ผมก็จะไปเติมเพื่อนนะลิเลียผมโดนเก็บไปแล้วนะ ผมก็ยังเอาอ้อยนะเฮ้ยอ้อยเสียเกิดนะเชี่ยถ้ามันไม่มีเกิดนี่ผมเก็บได้นะ ติดเคียวด้วย สวยเลยตอนนี้คืออ้อยเสียทุกอย่างแล้วนะแต่เกมมันไม่น่าไหวมั้ง คือทีมเราเสีย2เลยนะเสียไป2คนนะ คือจังหวะนี้ก็ต้องอยู่ที่ทีมนะเหลือ3คนจะทำอะไรได้บ้าง คือไอ้พุ่มหน้าเนี่ยคือเป็นไปได้นะถ้าเราแบบเสียเปรียบนะแล้วฝั่งตรงข้ามเอา dark เราอย่าไปเดินพุ่มไปตรงหน้านั่นนะเราอาจจะโดนดักฆ่าตายได้นะ แล้วพีนผมจังหวะนี้ว่ายังไงครับ ทุกคนดูนะคือนี่คือช็อตที่ปาฏิหาริย์ที่สุดละคือพีนเขาลงมานะ คือมันจะมีช็อตหนึ่งเว้ยที่แบบนี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีโซ่อ้อยเว้ยแล้วพีนผมก็พุ่งไปปุ๊บแล้วพีนผมก็เก็บ dark มาได้นะ นี่ทำให้ทีมผมมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นนะผมก็ชมเขาว่าเวอร์นะ
An ally has been defeated.
คือการที่เราได้ dark นี่เป็นการที่เราแบบได้เปรียบมากๆเลยนะเหมือนจะเป็นการพลิก fight ด้วย ผมก็พิมพ์ให้เพื่อนเล่นในนะแบบรอเพนปล่อยกลางน่าจะเล่นไหวผมก็มีเกิดด้วยนะ คือการที่เราจะขึ้นบ้านเนี่ยเรามีเกิดมันจะดีมากเลยนะ มันจะทำให้ทีมเราแบบ safe ด้วยแล้วก็แบบ ดันลึกได้ด้วย
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
Clear the minion wave.
それだけが、
Rally!
抗うことだけが。
ตอนนี้ทีมเราก็ครบแล้วนะ
いる理由だから。
เพนก็ปล่อยกลางด้วย เราต้องหาเก็บสักตัวแล้ว คือตอนนี้ผมมีเกิดนะ ผมกล้าเล่นมากเลย
On my way.
เฮ้ยซาต้าบินมา เฮ้ยฆ่าซาต้าได้ป่ะเพื่อน เฮ้ยซาต้าบินนะ แล้วผมโดดใส่ทิวลิตัวหลังนะ ที่ทิวลิรอดว่ะ เฮ้ยแต่ผมกดยังไง ผมคือการที่ผมเข้าไปโดดทิวลินะทำให้ทิวลิมันลนนะ แล้วก็ช่วยเพื่อนด้านหลังไม่ได้นะ เพื่อนผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะเป็นข้อดีของ Allain นะ คือเวลา Allain มันโดดแบบ ulti โดดใส่ใครที่ขาตายนะ เขาจะลนไหม
Your team has destroyed
นี่แล้วเราก็ดันกลางไว้นะ
Has destroyed
ทีมเขาก็จะบอกว่าคนไทยไฟเดียวนะ ผมก็บอกว่าตึงๆนะก็บอก 5-5 อะไรไป แล้วตานี้ผมก็ชนะไปนะ ดาวที่100ของผม ด้วย Allain นะ ผมบอกเลยการที่เล่นแรงสูงเนี่ยผมไม่แนะนำ Allain นะ ผมว่าไปเล่นพวกหยานอะไรอย่างนี้แบบ หยานฟอร์เรน ลิงแพนด้ามันจะดีกว่า แต่ถ้าคุณมั่นใจใน Allain ก็หยิบมาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มั่นใจนะ ผมก็หยิบ Allain มาเล่น นี่พีนก็ได้เอ็มไป ผมก็กดไลค์ให้เขานะ เพราะว่าเราก็ชนะพวกเขานะ และตานี้ผมก็ได้ที่2นะ ของผมก็จะออกประมาณนี้เลยนะ สำหรับใครที่ดูผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ